ออโต้สร้างให้ถ่ายเอง หรือว่าใช้หมอนกับเก้าอี้นี้ดีกว่าไหม
แต่ทำไม เพลงอะไรนะ เพลงอะไรหรอ เพลงอะไรหรอเพลงอะไรหรอ เพลงอะไร อ๋อ
สำเร็จไหม
ต้องขึ้นมา อย่างนี้ก่อนนะพี่จำได้
มารูปจะมาแล้วไม่ต้องเป็นแถวไม่ต้องเป็นหน้ากระดานขอมีเดฟถอยไปหน่อยได้ กระจายกระจายหน่อยมีโฟมมาตรงนี้ได้ ไม่ต้องตัวติดกันก็ได้กระจายกระจายหน่อยก็ได้ กี่มา10 วิ เย้ ดีครับสวยดี